สวัสดีครับ ผมต้นพีวันระยองครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องเล่นโซนี่ครับ รหัส CD X G หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ U ครับ อุปกรณ์ก็จะมีตัวเครื่องครับ แล้วก็หน้ากากครับ ถอดได้ครับ ช่องใส่ ยู เอส บี แบบสไลด์ข้างครับ หน้า Kevlar แล้วก็จะมีสาย เอ ซี รีโมทครับ คู่มือ ใบรับประกัน สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ พีวันระยองครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก เจ็ด
Like it's the last, last night of your life, life won't get you right.